สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ลงมาท่งนาพี่น้อง มากันสี่สาว มาหาขุดกบขุดเขียดพี่น้อง มื้อนี้บ่แดดเด้อ มื้อนี้บรรยากาศครึ้มๆ ก็ฝากเบิ่งฝากชมให้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่มาขุดแถวใกล้ๆ นาไฮ่ใหญ่ แคมๆ เถียงนาน้องเนย มาพี้ มาพี้เนย รถไถแดงก็ยังไถอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันแล้ว หลังจากที่กินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายแล้วก็พากันมาหาเขียด ดีบ่ มีกบบ่จัก นาเขาเจ้าเด้อพี่น้อง ฝากหัวไป อันนี้ยังเป็นนาเฮาอยู่ เขาเจ้าไถไว้ ปีสิมานี่ โอ้ย ข้าวเขาเจ้างามเลย ทางใดน่ะชาย ใหญ่ไปนำ แม่นบ่ เป็นอะไร ฮูเกี้ยงฮูงามอยู่ ฮูเกี้ยงฮูงามอยู่ เป็นได้แม่แย่ เบิ่งดู มันเป็นน้ำบ่ อีหลีบ่ นี่
ตะกี้มันเป็นน้ำเลยค่ะ ปัดออกเลยเด้
เออ เบิ่ง มากับน้องอาชา น้องเนย น้องเนยกับคนกับน้องอีก ป้า แต่ฮูเลิกแท้
มันอยากเห็นในสายน้ำ
ว่า โอ้ บักขามสุกอันนี้
ถ้าใส่น้ำชา จะใส่น้ำแม่น้ำ
ใส่น้ำอลีดบ่
จะใส่น้ำอลีด จะใส่น้ำชา
ตามีอยู่บ่น้องเนยนี่ ขุดกบขุดเขียด
กระปุกเอาไปนะ
เอาเบิด
ว้า หูเปียกแกะ หูนี่ไหนก็ยัง
มันสิบ่คานี่บ่เนย นาเขาเจ้านั่นคือสิหลายเนาะเนย แต่ว่าบ่มีไผเข้าไปขุดเอาดอก เพราะว่าเขาเจ้าไถกบไว้เบิดเลย มดไต่ยั่วๆ อยู่เนยเอ้ย มันสิมีแต่
ข้างพี่ เว้ย ข้างพี่
เอา ขามกับทางนี้นะ อืดปีดิ บ่คือปีที่แล้ว คันแถวนี้น่ะน้ำเถิงอยู่ น้ำน่ะ เนย ได้กบนี่ ซื้อนำน้องเนยโตละ 10,000 กับน้องณัชชา <laughs> ทางนี้นั่นเถิงน้ำนะ แต่ว่าหว่างเทิงน่ะบ่เถิง ดุดแต่หว่างเทิงนั่นแหละพี่น้อง ไฮ่ใหญ่ซุมนี้ก็ดุดอยู่สองหาสามเทื่อบ่ดุด ก็ยังได้บ่เพียงกัน แนมไปไกลๆ ก็เห็นเถียงนาน้องเนย มากันสามสี่สาว ได้จักโตแล้วน้องดีด กะปูโตเดียว ไป ไปทางนาไฮ่ใหญ่เฮาพู้นแหละ ฮูกะปูก็อยากอึดแน่ทางนี้นะ ก็เลยบ่เป็นตา กับอีกอย่างหนึ่งคนหาหลาย สองสาวผู้ขุดตะงะตะไงอยู่เนอะ บอกให้เพิ่นได้มาโตละ 10,000 บอกซุเพิ่น ยังบ่มาอยู่ เนยเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ เถียงนาน้องเนยเสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ถ่ายเบิ่งได้แต่ไกลๆ เนาะ นี่ เรียบร้อยเบิดแล้ว นางก็ขึ้นไปนอนอยู่เถียงนั่นล่ะ สังกะสีน่ะเหลือได้หั่นเนาะ เพราะว่าทรงโมเดิร์นแล้วสิบ่เปลืองปานใด สังกะสีก็ได้ เด้ ทางในได้หลี เขาหาไว้อยู่ เขากั้นห้องอยู่ นี่ลงมาทุ่งนา กบขุดเขียดหั่นแหละ อีลิดเบิ่งดูฮูนี่ นี่ลง นี่เบิ่งดู เทื่อนะฮูบ่เกลี้ยงก็มี เนยเอ้ย ได้อยู่บ่เนย ขุดตะงะตะไงอยู่บ่ยอมแพ้เด้พี่น้องเอ้ย ฮู้ว่าสิจ้าง ฮู้ว่าสิได้เงิน คันได้กบ พากันเมาก้นขนาดเลย ณัชชาจักไปทางใดบัดนี้ ได้มาเลยพี่น้อง เขียด เขียดโม่ ขุดออกมาเพราะว่าเต้น เบิ่งดู เบิ่งดูนี่ ยังมีอยู่ได้ มันเป็นถ้ำ
นี่
เป็นตาบ่มี มีเขียดได้นะหั่นน่ะ เขียดเต้นออกมา ชั่วเข้าไป ชั่ววางเทิงน่ะ ว่าสิอยู่แค่ตัวเดียว มันถ้ำ พี่น้อง น้องหลีเจอแล้ว อย่าพ่ออย่าพ่อ เฮ้ยใช่มันเป็นอะไรอยู่ เป็นอยู่แนวไหน หือ เป็นอยู่แนวไหนอ่อนๆว่าซั่น มันเป็นหูเลิกอยู่นี่
บ่
มันเป็น
ถ้าขุดลงไปนี่แหละหาทับกับปู
อุ้ยแม่นลีลีด เอาจุกเพิ่นผู้ได้ เนยเอาลีได้กบเนย นี่ได้ขึ้นมาแล้วปะลุง นี่ ได้กบได้กบเอลีได้กบ เพิ่นแนมเบิ่งกันนะพี่น้อง นี่ใส่เบิ่งทำไม นี่ปะลุง นี่เข้าเบิ่งแน่ เอลีด หูตื้นๆหนึ่งเนย นี่ นั่น
นี่ค่ะ
เอ้า
คุณยังบ่เห็นสิ
ถ้าของเฮีย
อยู่ไสบัดนี้
หาน่ะแม่
ไปหา
ให้เขาเบิ่ง
ไปหาเนยไม่เท่าสิให้นะ แล่นมาทางใดผูดแม่นแล้วดำคุมมุมอยู่นะ
นี่แหละ
มาพี่นะท่าเสียมน่ะแม่น้ำเห็นหูหูนี่ ไปเรารีบไปเบิ่งนั่นน่ะให้นาซ่ามากลน แม่นบ่ มาพี่ซะ มาพี่ซะเนยมากลนพี่กบพี่อยู่พี่ โอ้แล่นแล้วบัดนี้ นี่เตรียมคุบเลย
ไม่ใช่
หูแบบนี้แหละพี่น้องนี่ อ๋อตัวหูใหญ่เลย ไผมีแม่แย่บ่เนี่ย
ถ้าบ่มี
เอาขุด ขุด
ขุดอย่าให้มันเสียเด้อขุด
เอาขุดไปนี่ มาไปสิขุด หูกบเลยนี่
ขุดดีๆเดี๋ยวก็นึง
ให้แม่น้ำขุดบ่
ขุดก็ได้ เออขุดมีน้ำ
เถียงนาน้องเนยไปแต่อยู่เนาะบัดนี้น้องเนย คือสิอุ่นพอลมบ่ค่อยมันเข้าดอก
ว้าวบักใหญ่เนี่ย
แต่สิมีกบเนาะเนย ว้าถูหูใหญ่แท้ ให้แม่น้ำก้นไปได้
แม่น้ำก้นเลย
น้องหลีดทางบนไป กระปุกเอาเด้อหลีดได้ยังก็เอา
กระปุกก็เอาเด้อหลีด
มามาแม่น้ำก้นมา คือนุ่มแท้ว่าซั่นเบิ่งหาสิลองก้น
มันนุ่มๆเด้อจะปะลุง
ได้หน่อยๆในทีมงานเฮาก็ได้แล้วหนึ่งคน ได้กบ
ได้กบแล้วนี่ เบลีเตเบลีเป็นคนเห็นหูบะ อย่าบังนะจ๊ะเบิ่ง
เออ ถือเลิกใช่ไหม เลิกอีหลี
เอื้อหลีเห็นละตื้น
ๆ น้องหลีเห็นละตื้นๆ หนึ่ง แต่แม่น้ำเห็นคือเลิกแท้
กำลังเฮ็ดขึ้นมา
เฮ้ย สุดเนาะ เลยนะ ไปทางข้างนี่
ทางข้าง
<laughs> ทางดิน เนยถือ
เอื้อหลี เอื้อหลีเห็นกบอีกแล้ว เห็นกบอีกแล้วจ้ะป้าลุง ใส่จกขึ้นมาเบิ่ง
โอ๊ย บ่แม่นจ้อยเพิ่นว่า
อย่ามาหุมเลยซะป้าลุงบ่เห็น
แต่จะไปลองขุดตี้จังเห็น
เห็นกบอีกแล้ว เห็นกบแล้วตัวหนึ่งเลย
จะก็ขุดอีกขนาดเอิ้นอีก
มันซับมัน ฮะ เบิ่งเลย มันอยู่เสียนั่นนะ ใส่เบิ่ง
ว่ามันจะจกอันนี้
เบิ่ง เบิ่ง ยังมันออกบ่ได้ เบิ่ง
มันอยู่ในสระ
มาเบิ่งแล้วแม่นะ มาเบิ่งแล้ว
เยี่ยม
หลีจะคือมานอนนา วะ
แล้วแต่โตละกบนะ
ตัวหนึ่ง
แล้วตัวหนึ่ง กะปูสองโต เออ สองโต เขียดให้ได้ ฮะ
อ้าว แม่น้ำถิ่มเสียมเฮา
<laughs> ถิ่มเสียมเฮาอะค่ะ ไป มันบ่ได้เลิกเลยเนย
ไปเยอะ มันหลุดมือติ
ฮะ
โอ้ย
เกาหลีได้ 20 โตเลยได้นี่ โอ้ย บ่แม่น
สองโต
เป็นอะไร สวดติ สวดใหม่ติ
เดี๋ยวมันซับมา
เกาหลีหากบมาเด้อ ตอนแรกก็อยากให้เกาหลีนอนนำเด้
นี่ได้แล้ว
จับมันเด้อ
จับมันเด้อ
ซับมันโหลดดิ
ขอซับมันเด้อ
มาดูน้ำกันพี่น้องตัวหน่อยตัวใหญ่ทำได้
แต่ไม่หาใจตะกี้
ตัวใหญ่เติบบ่จักมันจะออกจากหูบ่ได้
เบิ่งพี่น้องลองเจอดู นี่
ถ้าลองจกมึงดู
ตัวใหญ่จะ มันสิขึ้นนะ จับหัวมาเลย มาเหี่ยวอีกนี่พี่น้องกบน้องลีดอ้าว ตัวที่สองจ้าพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวที่ช้อนมาจัก
ว่าหันมาสอง
ช้อนสอง
กบ
ว้าพี่น้อง พี่น้องดีใจเลย
อย่าเพิ่งแอมชาติไอ้คุดต่ออีกก่อน
ช้อนอลีบ่นะจ้า
อะไร
ช้อนสองว่าซั่น ว้าวซื่อๆว่าบ่ช้อนบ่ลีดว่ะ
คุดแห้งเลย
ขุดออกไกลๆแม่เนยคนมานน่ะเนย
ไปเด้อ
ตัวที่สามเด้อเนี่ย
ตัวที่สามของน้องหลีดพี่น้อง อยู่หน้าให้ใหญ่
จกเลย
เบิ่งดู
เบิ่งแน่ เบิ่งบ่
ให้มันออกก่อนตีจังหวะ
เฮ้ยอย่าเข้าอย่าเข้า แม่น้ำก็ต้อง นัชชาน้องเนยนี่สิบ่ได้บ่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันยังออก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ้าวม่วนเลยล่ะจังได้กันคลิป
เอามาไป
นี่มันมีเขียดนะหันนะเนย เดี๋ยวเวลาเขาจะไปเอา
มันมีเขียดว่ะ
แม่น้ำเห็นเขียดอยู่อุ้ยเต้นขึ้นมาแล้วพี่น้อง ตัวที่สอง อุ้ยซ่อนกันอยู่นี่ ตัวที่สองจ้าพี่น้อง พอดีเป็นสามโตเลยน้องหลีดได้ มีอีกบ่เนย เฮ้ยอีกแล้ว ยังมา สวสวลองเบิ่งรถ เพื่อมันซ่อนมันซ่อนกันเนาะ กูไปตามมีนะมากับมา ได้เถื่ออยู่เท่านี้นะ ว่าได้สามตัว ซ่อนก็มี มีเขียนโม่น้ำ ซับมันได้ค่ะ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งขอสิจกเอา ได้อีกแล้วพี่น้องน้องหลีดนะได้เขียดโม่ จักโต
ได้ สองโตแล้วสามโตแล้ว
ป้าเถอะจกเอาจกเอาพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ใช่เลยน้องดีด เดี๋ยวจักโตเลย
สาม
สามโตแล้วพี่น้อง มันอยู่ในหูบ่ น้องหลีดมานเด้อมื้อนี้ ได้อีกบ่
เดี๋ยวทุกคน
ได้อีกแล้วตัวหนึ่งเป็นสี่บ่ ป้าได้สี่โตเลย นี่พี่น้องเฮาก็ได้ นี่เขียดโม่ ปิ้งแซ่บคือยังนี่พี่น้องป้าตัวบักใหญ่นึง นี่กันเลย ตัวที่สองพี่น้อง ของเฮา เขียดโม่ น้องหลีดมัน ตัวที่สามป่ะนี่
ไปหาอะไรเนาะ
ตัวที่หาเพิ่นน้อยเพิ่นอยู่พุ่นตัวน้อยเพิ่นอยู่ลุ่มบ่เอ้า หักขาหน่อยเด้อ ได้หาตัวหูเดียวป้าโถ
หกตัวมันไป
มันไปตัวหนึ่ง จังพ่อแล้วเขาจังเลาะเสาเลาะแรง นี่บ่ ชุดละ น้องเนย น้องเนยห้องว่ากบแม่น้ำว่าซั่นเฮาก็รีบวิ่งมาเลยพี่น้องเอ้ย แม่นลีวะหรือตัวแม่น้ำซื่อๆนี่นะ หือ แม่น้ำกบเลยว่าซั่น เอ้า แม่นอยู่ กระปูซ้ำ ชั่วลงเบิ่งดูเถื่อกบอยู่พื้น ขี้ไก่โป
เด้
ยกไว้มือ
จกเบิ่งเถื่อมันมีเนาะเถื่อเขาเปิดอันปากมันไว้แล้วกันเถื่อมันมีก็มี
เฮ็ด กบอยู่แหละ
นี่น่ะบักหอยไปจังนี่ชู หอยเชอรี่บ่นี่ หอยเชอรี่เขากลับก็มีเลย นี่หอยเชอรี่เอาไปปล่อย
แต่
บ่มีบ่เนย
ดูดิสิมันกบอีกแล้วค่ะวันนี้
นี่พี่ มันเมื่อยนะได้ บ่มีบ่ ได้จะคิดตัวเลยเนยกบน่ะ กลับไปน้ำไปกินแห้วอะไรพี่น้องเลย
โตเอ้ยได้โตแหละ ถ้าได้กระปูสอง
ได้แล้วนะจ๊ะ นี่เขียดโมใหญ่แล้วมันดีดไปได้ จับขามัน ตัวใหญ่เนาะ
โม
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย มาทอนบ่ไปกินน้ำกับเมื่อยท่าอะไร
ไอตัวที่สามไม่หนักนะ
เข้าไปทางใดวะ
ตัวบักหนักเนาะ
ได้เขียดโม่3โตพี่น้องเอ้ย เมื่อแล้วล่ะคลิปนี้ก็พอ มื้อหน้าจะหาคนใหม่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อขอบคุณที่มาเบิ่งมาชม